ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเกรียนแคนตัวเองนะครับผมซึ่งผมจะทำการอยู่คนละฝั่งกับแคนตัวเองนะครับผมแล้วก็ยิง พี่ๆในแคนนะครับผม ผมก็ไม่ ฝีมือผมก็ไม่ได้เก่งเท่าพี่ๆทุกคนหรอกนะครับผมแต่ผมอยากทำคลิปเกรียนยิงไง ผมแบบ อยากลองบ้างอ่ะ ยังไม่เคยทำคลิปแบบเกรียนแคนตัวเองเลยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเกรียนแคนตัวเองนะครับโดยแบบเป็นคนทรยศ1วันนะครับผม ก็จะตามยิงพี่ๆแกเข้าไปอย่างนั้นแหละ เรามาดูกันฮะ เอ้ย พี่เขาก็ปืนหนักเหมือนกันเอาเรื่องนะครับเนี่ย เอายังไงดีเรา แล้วเราอยู่กับใครวะเนี่ย โอ้โห ยิงก่อนนะขนาดผมยิงก่อนนะครับทุกคนเมื่อกี้ โอ้โหต้นกล้าครับคนนี้คือต้นกล้านะครับ อันนี้ตัวโกงครับผมเอ้ย โดนว่ะ <laughs> ผมจะไม่เรียกชื่อพี่ๆในแคนแต่ผมจะเรียกชื่อตัวละครแทนนะครับผมแทนพี่ๆคนนั้นนะครับผม ซึ่งพี่ๆเขารู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าถ้าผมเรียกชื่อตัวละครใครเขาก็รู้นะครับผมเพราะว่าเป็นคนเขาเล่นเองนะครับผม <laughs> โอ้โห ตอนนี้ตัวโกงอยู่ทางขวานะครับ โอ้โห เราไปยิงเอาขาเขานะถ้าเรายิงเอาตัวนะครับผมก็ น่าจะนัดเดียวนะไม่น่าพลาดเลย โอ้โหโอ้โห อันนี้คือต้นกล้านะครับผมปืนหนักเอาเรื่องเลยนะครับ ยังดีครับผมที่ปืนเรารัวฮะสาดไว้ก่อนนะครับยิงโดนไม่โดนเราสาดไว้ก่อนนะครับ ถ้าโดนนี่ก็ถือว่าเป็นของแถมนะ โอ้โหตัวอ้วนนี่อย่างชอบเลยฮะนัดเดียวฮะ ไม่อยากจะพลาดกับตัวอ้วนเลยจริงๆนะครับผม ไอ้แต่แน่เอ้ยแวบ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 อันแน่เอ้ยโอ้โห เกือบจะยิงหมดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ถ้าทุกคนได้ยินเสียงปอกๆแป๊กๆก็ขออภัยด้วยนะครับผมน้ำหมอกลงนะตอนนี้ก็เป็นเวลา ดึกดื่นแล้วนะครับผมก็ยังมาทำคลิปอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับได้ชมคลิปดีๆอย่างนี้นะครับผมคลิปเกรียนๆนะครับผม ซึ่งผมนี่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเกรียนนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยจะถนัดเกรียนคนด้วยสิ เหมือนเราไปเกรียนอารมณ์แบบว่าเราไปเกรียนเนี่ยจะโดนเขาเกรียนกลับมากกว่าแล้วก็จะถ้าจะเอามาลงก็มัน ก็ดูไม่ดี <laughs> ก็เวลาเราทำคลิปก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะครับผม เฮ้ยโอ้ย ยิงจนแม็กหมดอ่ะก็ยังไม่โดนอ่ะ โอ้โห เปลวควัน โอ้โหเราโดนต้นกล้ายิงอีกแล้วนะครับ คนในแคนเราก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่แต่เวลาไปเจอตึงๆนี่ก็ ทางใครทางมันนะเฮ้ย <laughs> เพราะว่าแคนเรานี่โดน แคนตึงๆนี่ตามยิงเยอะนะครับผม แล้วก็เราก็ไม่ค่อยจะตึงกับเขาสักเท่าไหร่นะครับ ขวามาครับ ตัวอ้วนไม่น่ะไม่อยากพลาดจริงๆตัวอ้วนเนี่ย ดูว่าจังหวะสาด โอ้อ้อมซ้ายนะครับ โอ้โหไอตัวเหลืองก็มาละ ตัวอ้วนตัวอ้วนเอาตัวอ้วนก่อนยังไงก็เอาตัวอ้วนก่อน <laughs> โอ้โหโดนเปลวควันยิงนะครับ หนักเอาเรื่องนะแคนเราเนี่ย สำหรับใครนะครับที่สนใจที่อยากจะ test เข้า clan นะครับผม clan ของเรานะครับก็เปิด test ตลอดนะครับหรือว่า ใครนะครับที่อยาก test clan นะครับผมก็ ทักเฟซมา ส่วนตัวผมมาก็ได้นะครับหรือว่าใครเจอในเกมนะครับผมก็ขอ test clan เขาไปเลยนะครับบอกว่ามาจาก YouTube นะครับผมหรือว่ามาจาก YouTube ของผมเองนะครับผม จะพูดอ้ำอึ้งอะไรวะเนี่ย <laughs> ถ้าทุกคนเห็นพี่ๆเขา on อยู่ในเซิร์ฟนะครับก็ขอเขา test ได้นะครับผม ก็เป็นการ test 3/5นะครับ ก็คือถ้าเรายิงได้5นี่ก็คือเอ้ยไม่ใช่สิเรายิงได้3 win นี่ก็คือเราผ่านเข้า clan แล้วนะครับผม clan เราก็ แบบ เป็นเล่นแบบพี่น้องนะครับผมรุ่นน้องเคารพรุ่นพี่เนี่ยนะครับแล้วก็ไม่แว้นนะครับกฎมีแค่2ข้อเองนะครับ ถ้าสำหรับใครอยู่ยาวๆก็ได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างนะครับเรื่อง buff ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ clan เราเล่นมี buff ให้เล่นทุกอาทิตย์นะครับผมเพราะว่าคนก็ on เยอะอยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะเข้า clan มาอยู่เป็นสมาชิกครอบครัวด้วยกันนะครับก็ เข้ามาเล่นกันได้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้เป็น หัวแคนเองโดยตรงนะครับผมก็จะมีพี่เปลวควันนะครับผมซึ่งเป็นหัวหน้าแคนนะครับผม ก็จะเป็นรุ่นใหญ่สุดในแคนแล้วแหละ <laughs> โอเคครับถ้าทุกคนเจอนะครับก็เทสเข้าแคนก็ได้นะครับหรือว่าจะไปยิงขำๆกัน สไตล์พี่น้องครับก็ได้หมดเลยนะครับผม ถ้าเจอผมก็ทักทายกันด้วยนะครับผม อยากมงมี F ส่ง FC กับเขาบ้างอ่ะ <laughs> โหฝั่งนู้นก็ตึงเอาเรื่องนะครับแป๊บเดียวจะจบแหละ โอ้โหจบซะละ อย่าลืมนะครับผมก็ฝากทุกคนนะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสวัสดีครับ